สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะไพลินเจริญพาณิชย์ ปัจจุบันเป็น Software Consultant อยู่ที่บริษัทที่ปรึกษาด้าน ไอ ที ค่ะ สนุกมากค่ะ บรรยากาศในการเรียนเนี่ย support การเรียนรู้ดีมากเลยค่ะ ทั้งฝั่งวิทยากร แล้วก็ผู้เรียนด้วยกันเองนั่นแหละค่ะ ที่ sharing case ต่างๆ ที่มาจากการทำงานจริง แล้วบางอย่างเนี่ยเราสามารถเอาไป adapt ใช้กับของเราได้ด้วยเป็นบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบสุดยอดมาก จะ support ข้อแรกก็คือบรรยากาศในการเรียนรู้อะค่ะ support กันดีมากพลอยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะผู้เรียนที่แบบเอ๊ะอาจจะถูกคัดสรรคัดเลือกมาแล้วหรือเปล่าเนาะทำให้บรรยากาศในการเรียนรู้อะค่ะ มันช่วยให้เราแบบยิ่งเรียนรู้ได้ดีมากขึ้น ได้ความรู้ได้เคสต่างๆเนี่ยเอาไปแบบต่อยอดของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นด้วยโดยอันนี้พลอยว่าโดดเด่นมากๆค่ะ ส่วนของวิทยากร ทั้งวิทยากรที่เป็นสายเลคเชอร์เนาะแล้วก็เป็นสายที่เป็น share experience ตัวหลักสูตรเองอะค่ะ เหมือนถูก customize มาแล้วทำให้พอเราได้รับข้อมูลต่างๆ ได้รับหลักการ framework ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราสามารถที่จะเอาไป adapt ใช้ได้ทันที อันนี้ค่ะ สุดยอดมาก Key Take Away นะคะ อย่างแรกเลยก็คือพลอยรู้สึกสนุกกับตัวคลาสวันนี้มากทั้งเวิร์กช็อปนะคะที่ได้ทำด้วยแล้วก็กิจกรรมที่เสริมเข้ามาในคลาสเรียนเป็นระยะระยะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เราได้ทบทวนบทเรียนของเราไปเรื่อยๆเนาะด้วยความที่เราเรียนกันแบบ สาม สัปดาห์เลย แต่ว่าจากกิจกรรมที่ทาง The Moment Design ออกมาค่ะ มันทำให้เราได้แบบทำให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยเราเก็บครบทุกอย่างที่เราได้เรียนไปจริงๆ ส่วนที่ สอง ค่ะ จะเป็นพลอยขอให้เป็น keyword ว่า practical บทเรียนที่พลอยได้ไปเนี่ยมัน practical จริงๆพลอยเรียน week แรกนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยพลอยสามารถเอาบทเรียนที่เรียนเนี่ยไปใช้งานจริงได้เลย เอาไปลองใช้จริงแล้วมันได้ผลด้วย สนุกมากดีมากค่ะ มีประโยชน์แบบทันตาเห็นเลย และสุดท้ายค่ะ ready to share พลอยรู้สึกว่าสิ่งที่พลอยได้เรียนไปในวันนี้มันสามารถเอาไปต่อยอดให้กับคนรอบๆข้างพลอยได้ ไม่ว่าจะเป็นคนในทีม เพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างค่ะ ที่เขาจะต้องเอาเรื่องของ storytelling ไปใช้เรื่องของแบบ data storytelling data visualization เนี่ยการเรียนตรงนี้มันไม่ใช่แค่พลอยได้คนเดียว แต่คนที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยก็ทำให้ง่ายกับการที่พลอยจะแชร์ให้กับพวกเขาได้ด้วย เพราะว่า structure แล้วก็ framework จากการเรียนค่ะ ครบถ้วนแล้วง่ายและชัดเจนมากๆ ในตลาดเนาะมีคลาสเรียนเยอะมากค่ะ ทั้งคลาสเรียนแบบออนไลน์คลาสเรียนแบบ onsite เนาะ key การพิจารณาที่จะเลือกคลาสเรียนคือเอาไปใช้งานได้จริง โครงสร้างชัดเจน แล้วเข้าใจง่าย บรรยากาศสนุก เพื่อนร่วมคลาสมีคุณภาพพลอยคิดว่า The Moment ตอบโจทย์ในส่วนนี้ค่ะ